เผ็ดแค่ไหนถึงทำให้คนจีนนั้นร้องขอชีวิต ครั้งแรกของการได้ลองและก็ได้เห็นการกินอาหารไทยด้วยเมนูส้มตำปูปลาร้า ซึ่งวันนี้จะพาไปดูว่าคนจีนรู้สึกกันยังไงกันนะคะ อาหารไทยนั้นไม่ใช่แค่เรื่องของรสชาติ แต่มันคือศาสตร์แห่งวัฒนธรรม บางคนที่ดูวิดีโอคนไทยกินส้มตำก็รู้สึกอยากจะลิ้มลอง และบางคนที่เคยได้ลิ้มลองมาแล้วด้วย เป็นความแตกต่างทางรสชาติและวัฒนธรรม ส้มตำไม่ได้แค่เผ็ด แต่มันคือภาษาแห่งความเป็นไทยที่พูดกับโลกใบนี้นะคะ จากความสงสัยกลายเป็นความประทับใจในเอกลักษณ์ไทยแท้ นี่คือเรื่องราวของส้มตำที่ไม่ใช่แค่อาหาร แต่คือแรงสั่นสะเทือนทางวัฒนธรรม เราไปดูกันว่าชาวจีนจะมีมุมมองอย่างไรกันบ้างกับอาหารไทย ไปติดตามกันนะคะทำไมอินเดียถึงดูสกปรกและไม่น่ากิน ในขณะที่ประเทศไทยกลับดูสะอาดและน่ากิน ก็มีชาวจีนเข้ามาตอบใต้คอมเมนต์นะคะ เพราะในการปรุงอาหาร เรามักจะเห็นคนอินเดียนั้นมักใช้มือในการคนอาหารและจับส่วนผสมของอาหาร ส่วนชาวจีนท่านนี้ก็มาตอบใต้คอมเมนต์เอาไว้เช่นกันนะคะ บางทีอาจจะเป็นเพราะมือของคนอินเดียมันดูออกดำมากจนเรารู้สึกเหมือนมันสกปรก คอมเมนต์ต่อมานะคะ ฉันเองก็เคยดูรายการอาหารของไทยในช่วงหน้าร้อนเหมือนกันนะ มันมีผักหลากหลายชนิด แล้วก็รสชาติจะออกเปรี้ยวแล้วก็เผ็ด แต่ก็อร่อยเป็นพิเศษ คอมเมนต์ถัดมานะคะ ส้มตำของไทยบอกเลยว่ามันเป็นอาหารที่เผ็ดมาก ฉันยกให้เป็นราชาแห่งความเผ็ดก็ว่าได้ ส่วนชาวจีนท่านนี้นะคะบอกว่า ฉันอยากจะลองมากๆ โดยเฉพาะช่วงหน้าร้อน มันคงจะเหมาะจริงๆ กับรสชาติของส้มตำที่แสนเผ็ดจ้าด ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ ห้า นะคะ ลูกมะระที่กินกับส้มตำมันเหม็นมากนะทำไมคนที่ชอบกินถึงบอกว่ากลิ่นมันหอม ฉันไม่เข้าใจจริง ๆ เลย คอมเมนต์ต่อมานะคะมะระขี้นกที่เธอกินกับส้มตำนี่โอ้พระเจ้า มันโหดมากนะ สุดจะขม ก็มีชาวจีนนะคะ เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์คือแบบว่าที่ประเทศไทยมันร้อนมาก บางทีก็รู้สึกไม่อยากอาหารเลย แต่การกินมะระขี้นกมันกลับทำให้มีรสหวาน และเมื่อทานคู่กับซอสของส้มตำบอกเลยว่าอร่อยมาก ฉันเคยไปทานมาแล้ว คอมเมนต์ถัดมานะคะ มันน่าทึ่งมาก ท้องของเธอมันช่างน่าทึ่งจริง ๆ ถ้าหากเป็นฉันแล้วก็กินเผ็ดขนาดนี้คงท้องเสียเป็นแน่ ส่วนชาวจีนท่านนี้นะคะ บอกว่าอาหารไทยแม้จะกินอาหารด้วยมือ แต่ก็ยังดูสะอาดกว่าอาหารอินเดียเยอะ อาหารอินเดียทุกอย่างมันเหมือนจะมีความเหนียวหนึบและมีสีเดียวกันหมด และยังเคยเห็นด้วยว่าในบางพื้นที่มีคนที่ใช้มือข้างหนึ่งเช็ดก้น และมืออีกข้างก็หยิบอาหารด้วย คอมเมนต์ที่เก้านะคะ ฉันดูเขากินส้มตำแล้วฉันรู้สึกว่ามันดูสดชื่นเอามากๆ แล้วก็ทำให้ฉันรู้สึกหิวข้าวด้วย ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ สิบ นะคะ พี่ฉันดูคลิปที่เขากินอาหารไทยทำไมมันดูน่าอร่อยจัง แต่ทำไมตอนที่ฉันไปกินอาหารที่ประเทศไทยมันถึงไม่อร่อยเลย คอมเมนต์ต่อมานะคะ การกินมะระขี้นกเรากินตอนมันสุกหรือว่าตอนมันดิบดี ฉันอยากรู้ว่าตอนไหนที่มันขมกว่ากัน คอมเมนต์ถัดมานะคะ เห็นคนกินส้มตำปูปลาร้าของไทยแล้วไม่รู้ว่ารสชาติมันจะเหมือนที่ฉันคิดไว้หรือเปล่านะคุณ ก็มีชาวจีนนะคะ เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ใช่ มันดูน่ากินมากแล้วก็น่าอร่อยด้วย ไม่รู้ว่ารสชาติส้มตำปูจะเป็นยังไง ส่วนชาวจีนท่านนี้นะคะ บอกว่าฉันคิดว่าสลัดไทยนี้มันอร่อยนะ ฉันเคยลองกินมาแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะคะ ฉันคิดว่าฉันสามารถที่จะกินส้มตำจานนี้จนหมดได้นะ ก็มีชาวจีนนะคะ เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ฉันว่าคุณกินไม่ได้หรอกมะระลูกเล็กมันขมมากนะ ขมจนคุณอาจจะต้องคิดว่าตัวเองกินได้ยังไง ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ สิบห้า นะคะ ฉันเคยเห็นคนไทยกินผักบุ้งดิบกับส้มตำด้วยแหละ มันทำให้ฉันพบว่าผักบุ้งสามารถที่จะกินดิบได้ด้วย คอมเมนต์ต่อมานะคะ ฉันคิดว่าเหอหยวนเป็นอาหารไทยที่อร่อยที่สุดที่ฉันเคยกินมาในปักกิ่งเลย ฉันให้คะแนนสูงกว่าร้านอาหารจีนบางแห่งด้วยซ้ำ คอมเมนต์ถัดมานะคะ พูดตามตรงนะ คือที่ฉันได้ไทยบ่อยๆ ก็เพื่อที่จะได้กินต้มยำกุ้งกับคอหมูย่างกับสาคูนี่แหละ ส่วนชาวจีนท่านนี้นะคะ บอกว่า คือฉันได้อยู่ที่ไทยมาหลายปีบอกเลยว่าร้านอาหารบ้านๆของไทยอร่อยจริงๆค่ะ คอมเมนต์ที่ สิบเก้า นะคะ อันที่ฉันไม่ชอบคือข้าวห่อใบบัวของไทย คือบอกตามตรงว่ามันแย่สุดๆ ฉันไม่ชอบเลย ก็มีชาวจีนนะคะ เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ คือเมื่อก่อนฉันเคยกินข้าวหอมของไทยบอกเลยว่ามันอร่อยมาก แต่ตอนนี้รสชาติมันกลับแย่มาก ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ ยี่สิบ นะคะ คือฉันรู้สึกมีอาการแพ้ท้องทำให้รู้สึกไม่สบายตัว ฉันเลยต้องอาศัยการดูรายการที่เกี่ยวกับอาหารแทน และการได้ดูการกินอาหารไทยในลักษณะแบบนี้ มันช่วยยืดอายุฉันได้ และทำให้รู้สึกสดชื่นขึ้นมาเลยทีเดียว คอมเมนต์ต่อมานะคะ ทำไมเห็นเขากินส้มตำแล้วมันถึงทำให้ฉันรู้สึกว่าอยากจะกินขึ้นมาบ้าง มันดูน่าอร่อยจริงๆนะ ฉันอยากจะลองดูเลย คอมเมนต์ถัดมานะคะ คือใบกระเพราที่จีนค่อนข้างที่จะหายากนะ เดี๋ยวฉันจะลองไปซื้อใบโหระพามาลองทำทามดูแล้วกัน แต่ไม่รู้ว่ามันจะได้รสชาติผัดกระเพราของไทยหรือเปล่านะ ส่วนชาวจีนท่านนี้นะคะ บอกว่าฉันอยากได้รายละเอียดพวกซอสเครื่องปรุงที่ใช้ในการผัดกะเพราว่ามันมีส่วนผสมอะไรบ้าง แล้วฉันจะไปหาเลือกซื้อพวกซอสที่มันอาจจะมีรสชาติที่คล้ายกันหรือส่วนผสมที่คล้ายกัน แล้วก็นำมาผัดกะเพรา คือเมื่อช่วงกลางปีก่อน ฉันลองทำกระเพราทานดูแต่ใส่น้ำปลาเยอะไป มันเลยทำให้รสชาติเค็มมาก คอมเมนต์ต่อมานะคะ การกินผักกะเพราของไทยคำแรกคือได้รสสัมผัสของพริกล้วนๆ และคำตอบมาคือน้ำมันเผ็ดมากเว้ย ส่วนคอมเมนต์สุดท้ายนะคะ ทำยังไงดีล่ะ ฉันอยากจะลองทำกระเพราอาหารไทยดู แต่ไม่มีใบกระเพราเลย ช่วยแนะนำหน่อยว่าฉันสามารถใช้ใบโหระพาแทนได้ไหม ก็มีชาวจีนนะคะ เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ ฉันคิดว่ารสชาติก็คงจะแตกต่างออกไปนิดหน่อย แต่ก็คงจะอร่อยเหมือนกัน ต่างกันนิดนึง และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวจีนบางส่วนนะคะ หลังจากที่พวกเขาได้ดูวิดีโอรายการกินอาหารไทย ซึ่งก็มีบางคนที่ยังไม่เคยได้ลิ้มลอง แล้วก็อยากชิมอยากจะลิ้มลองรสชาติของอาหารไทยดูสักครั้งนะคะ ว่าจะเหมือนอย่างที่นึกภาพไว้หรือเปล่า แต่ก็มีบางคนที่เคยทานมาแล้วก็บอกว่าอร่อยดีชอบ แต่ก็มีบางคนที่ไม่ชอบเหมือนกัน เพราะด้วยความเผ็ดแล้วก็กลิ่นของสมุนไพรที่มันจัดจ้าน ต่างคนต่างมีความชอบที่แตกต่างกัน แต่อย่างน้อยอาหารไทยก็สามารถออกไปสู่โลกใบนี้ ให้หลายคนหลายเชื้อชาติได้ลิ้มลองกันนะคะ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในการเผยแพร่วัฒนธรรมของไทยด้วยเช่นกัน